สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายที่นาในเขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ เนื้อที่ 41 ไร่ 83 ตารางวา ตั้งอยู่ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ด้านหน้าของที่ดินกว้างอยู่ที่ประมาณ 208 เมตร ติดทางสาธารณะคอนกรีต ความกว้างของถนนคอนกรีตอยู่ที่ประมาณ 4 เมตร ถนนด้านหน้าที่ดินเป็นทางเลียบคลองน้ำสาธารณะค่ะ คลองน้ำนี้จะส่งน้ำเพื่อการเกษตร ซึ่งเป็นที่นาจะต่ำกว่าระดับถนนอยู่ที่ประมาณ 30-40 เซนติเมตรค่ะ เข้าจากถนนลาดยางเข้ามาเพียง 300 เมตร ห่างจากชุมชนหมู่บ้าน อบต.บ้านโคก ห่างอยู่ประมาณ 1.2 กิโลเมตร ห่างจากไฟฟ้าประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากโรงพยาบาลและศูนย์ราชการประจำจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ที่ประมาณ 13 กิโลเมตร เหมาะสำหรับทำแปลงเกษตรหมุนเวียน ทำแปลงนา ปลูกข้าว ทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ หรือจะทำแปลงเกษตรแบบครบวงจรก็สามารถทำได้ค่ะ ดินดี น้ำดี วิวเขาสวยงามค่ะ เจ้าของต้องการขายด่วนค่ะ ลดราคาลงมาจากไร่ละ 250,000 บาท เหลือเพียงไร่ละ 150,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนัดชมกันก่อนได้เลยนะคะ